ภายหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะเพจดังอย่างเพจเดอะพิซซ่าเมตตาดีได้ขุดภาพนายวรพลวรัตน์วรกุลหรือบอสพอประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดมอบรถตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับหมอแล็บแพนด้านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังค่ะพร้อมระบุข้อความสั้นๆว่าขอบคุณบอสพอและล่าสุดหมอแล็บแพนด้าค่ะได้โพสต์ภาพเปิดเผยว่าเขาเคยร่วมงานกับบอสพอโดยระบุข้อความว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยเจอบอสพอในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างที่หลายๆคนรู้ผมเป็นนักเทคนิคการแพทย์ที่ทำงานด้านการตรวจไวรัสมานานก็เลยคิดค้นและออกแบบรถตรวจเชิงรุกที่ปัจจุบันนี้มีการผลิตและพัฒนาใช้กันอย่างแพร่หลายช่วงนั้นทีมงานบอสพอก็คงตามข่าวละครับพยายามติดต่อผมอย่างหนักจะขอประชุมซูมขอถ่ายคลิปกับผมให้ได้เลยขณะช่วงนั้นงานหนักมากๆผมบอกว่าผมมีธุระต้องขอตัวไปตรวจโควิด สิบเก้า ให้พี่น้องประชาชนก็อยากจะให้ทีมงานโทรหาตลอดให้ผมมาเป็นสื่อกลางในการรับบริจาครถเพื่อส่งมอบให้แก่หน่วยงานต่างๆตรวจเชิงรุกแหล่งคลัสเตอร์ระบาดผมก็มาทั้งๆที่ใส่เสื้อยืดมาจากบ้านนั่นแหละวันถ่ายคลิปเขาขนทีมงานมา หกถึงเจ็ด คนเหล่าพนักงานทั้งหลายก็คอยประกบบอสและดูแลตลอดเวลาได้ยินแต่เสียงเรียกบอสคะบอสขาทุกคำจนผมมึนบางคนก็ซับหน้าบอสบางคนก็เอาพัดลมมาเป่าให้บอสจัดระเบียบเสื้อทวนสคริปต์ให้บอสฟังดูอลังการอยู่ฮ่าฮ่าไม่การให้ผมทำท่าแยงจมูกบอสพอด้วยนะฮ่าฮ่าแฟนเพจที่ติดตามกันมานานน่าจะเคยรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วยคนใดๆก็ตามเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ของผู้ใจบุญทุกท่านผมจะให้โอนไปยังองค์กรหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยเท่านั้นส่วนผมมีแต่ควักเงินตัวเองพี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ฮ่าฮ่าพูดแล้วก็ต้องขอชื่นชมบุคลากรทุกฝ่ายมากๆเลยนะครับที่มีจิตสาธารณะที่ระดมทีมเข้ามาช่วยกันในช่วงนั้นแถวไหนมีคลัสเตอร์ระบาดก็ช่วยกันตรวจเชิงรุกให้แก่พี่น้องประชาชนการระบาดจะได้จบไวๆผมว่านะดิไอคอนเขาน่าจะมีรูปถ่ายกับคนมีชื่อเสียงเป็นร้อยๆคนแน่นอนเขาเข้าหาหมดทุกวงการแล้วมั้งไม่ทางตรงก็ทางอ้อมว่าแต่มีภาพคู่กับบอสกันหรือยังครับกดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN